วันนี้นายกแพทองธารลงพื้นที่ไปจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นหน้าด่านระหว่างไทยกัมพูชาและมีการหารือถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากที่ไทยจำกัดเวลาการเข้าออกด่านทางผู้ว่าสระแก้วก็เลยเสนอมาตรการออกมาหลายอย่างครับหลักๆก็คือยกเลิกการช่วยเหลือแบบให้เปล่าของไทยการจะไปสร้างโครงการสร้างสะพานอะไรให้กัมพูชายกเลิกให้หมดรวมถึงจำกัดโควต้าการนำเข้ามันสำปะหลังจากกัมพูชาด้วยเพราะว่าอีกทางหนึ่งก็จะเป็นการช่วยเกษตรกรชาวไทยด้วยครับมีหลายมาตรการที่มีการพูดถึงซึ่งนายกก็ตอบรับเรื่องของมันสำปะหลังส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยบอกว่าก็เดี๋ยวให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจัดการกันต่อไปขณะที่ฝั่งกัมพูชาก็มีความเคลื่อนไหวนะครับมีการตั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่ก็ฮุนเซนก็บอกว่าเป็นคนที่จะมาปกป้องอธิปไตยของประเทศแล้วก็ยังโพสต์เด็ดด้วยที่หลายคนสนใจวันนี้ก็คือโพสต์ว่า ทางฮุนเซนเนี่ยคืออันนี้เป็นทางสื่อของกัมพูชาที่บอกว่าฮุนเซนเตรียมจะแฉแผนของทักษิณที่จะเปลี่ยนผู้นำคนใหม่ของไทยแล้วเดี๋ยวจะมีการส่งข้อความพิเศษนี้วันพรุ่งนี้ด้วย
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทยโมโนแม็กซ์ในราคา 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน